สวัสดีนะคะทุกท่าน นี่ คันผู้ใดอยากมาเก็บได้แบบกลุ่มแค่นี้ก็พอจ้ะ ป๊าด ป๊าด ข่อยงึด ข่อยงึดไอ้ <laughs> เห็ดมื้อนี้แหม โอ้ย ถูกใจข่อยขนาดเลย ถูกใจหลายค่ะ เน้นไปจ้ะ ป๊าด ทานเก็บมีแต่ดอกงามๆ จ้ะ ป่านี่ แต่ว่ามันเย็นแล้วจ้ะ กลับมาเฮ็ดงาน 100% แล้วจ้ะพี่น้องคะ ป๊าด ขาเห็ดแหม คักหลายค่ะ นี่ค่ะทุกท่านคะ เราจะมาทำลาบเห็ดดำนะคะ ลาบเห็ดดำ อันนี้เป็นเห็ดที่เจ๊นำเอามาต้มแล้ว แล้วก็แช่แข็งนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็ละลายออกมานะคะ ก็เจ๊ชิมดูแล้วอร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พ่อบ้านก็อยากให้เจ๊เอาเห็ดเนี่ยไปผัดรวมกับผักให้เขาด้วย เขาอยากกินนะจ๊ะทุกท่านจ๋า นี่อร่อยเชียวนะจ๊ะ นี่เราต้มเฉยๆ นี่แหละค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ อ้าว แต่ว่ารสชาตินี่ยังมีแบบว่าความหวาน เดี๋ยวชิมแป๊บหนึ่งค่ะ ยังรู้สึกเป็นมีความหวานของเห็ดอยู่นะคะ แล้วก็กลิ่นเห็ดเนี่ย โอ้โห อร่อยเลยนะคะ ทุกท่านจ๋า นี่ เดี๋ยวเจ๊จะขออนุญาตตักไปใส่หม้อนะคะ ที่อยู่ข้างเคียงตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เปลี่ยนกันนิดนึง ก็จะนำไปทำลาบ อันนี้เจ๊ทำกินแค่คนเดียวนะคะ ก็จะใส่แค่ประมาณ ขอ 3 ทัพพีเนาะ เพราะว่า <laughs> ลาบเนี่ยเจ๊เคยชิมแล้วเนาะ ทำกินแล้วอร่อยนะคะทุกท่านเนาะ แล้วก็ขอเอาน้ำไปด้วยเนาะ เอาน้ำเยอะๆ หน่อย ชอบค่ะ ชอบ นี่จะเอาไปทำลาบนะคะ โอ้ยเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ นี่ เสร็จแล้วเจ๊ก็จะเหลือไว้ให้ ขออีกนิดนึง <laughs> ขออีกนิดนึงค่ะ นี่แบ่งกันคนละครึ่งนะคะ กับพ่อบ้านนะคะ นี่ อันนี้มาเริ่มทำอาหารของพ่อบ้านก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือไม่มีสูตรแบบเป็นของตัวเองนะคะทุกท่าน ก็คือชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้จะผัดแค่มีบรอกโคลีแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ กะหล่ำดอกนะคะ เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เห็ดลงไปสุดท้ายนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำไปเลยค่ะ เจ๊รู้สึกว่า <laughs> ไฟจะอ่อนไปไหมคะ <laughs> รู้สึกว่าไฟจะอ่อนไป โอ้ ที่จริงอ่ะที่ว่าไฟอ่อนก็คือว่าลืมเปิดแก๊สนั่นเองค่ะทุกท่านเสียเทคนิคเป็นนิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือครัวของแม่บ้านต่างแดน <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ไปนิดนึง ที่บ้านเจ๊จะไม่เน้นน้ำตาลเยอะนะคะ ขอใส่แค่ประมาณ1ช้อนชาเท่านั้นเนาะ1ช้อนชาเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็กะตามใจชอบเลยค่ะ แต่ที่บ้านเนี่ยจะหนักน้ำมันเขาเรียกอะไรนะ ซอสหอยอะค่ะ <laughs> ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ <laughs> นิดแล้วนิดอีกนะคะ แล้วใส่ซอสภูเขาทอง แล้วก็ซอสตราเด็กสมบูรณ์นะคะ ใส่ไปอย่างละ2หยดพอค่ะ ส่วนใครชอบรสไหนก็ปรุงได้เนาะนะคะ แต่ว่าเจ๊จะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเพราะว่าเห็ดมันจะหวานอยู่แล้วนะคะ ทุกท่านเนาะ เสร็จจากเมนูนี้แล้วเราก็จะลาบกันเลยค่ะทุกท่าน เพราะว่าเมนูผัดเราสามารถผัดแล้วก็ให้เขาต้มระอุอยู่ในกระทะได้นะคะ เอาค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเดือดแรงแล้วนะคะ อันนี้เจ๊ใช้ไฟแรงนะคะ ร้อนสูงสุดของแก๊สที่ทำได้เลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเจ๊ก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ อันนี้คือเห็ดนะจ๊ะ เห็ดดำนะจ๊ะเด้อ นี่จะมีน้ำต้มเข้าไปด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้คือเจ๊กะไว้แล้วนะคะว่าน้ำประมาณไหนเอาไว้สำหรับผัด ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากได้น้ำเยอะก็เราก็เทน้ำออกได้ค่ะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลยอยากได้เนาะ อันนี้ก็คือออเดอร์จากพ่อบ้านเจ้นั่นเองนะคะ ทุกท่านเนาะ เสร็จแล้วเจ้ก็จะใส่นี่เลย ใส่สีสันลงไปนิดนึง แครอทนั่นเองนะคะ ทุกท่าน ซึบซึบนี่ ใส่ผักสีเข้าไปบ้างนะคะ <laughs> อย่าเอาแต่เขียวๆมากเนาะ <laughs> นี่สีสันลงไปค่ะ ต้นหอมหน่อย เดี๋ยวใส่ปาปริก้าที่หลังนะคะ ใส่ไปเลยดีกว่าค่ะ นี่ <laughs> ทีเดียว <laughs> ใส่ไปเลยจ้า นี่สีสันสวยงามจ้ะทุกท่าน นี่ แล้วเราก็รอให้แบบน้ำเดือดสักอีกรอบหนึ่งแล้วเราค่อยปิดเนาะ อันนี้คือสูตรของเจ๊พาเพลินนะคะ นี่จะสังเกตดูน้ำมันนี่เจ๊จะใช้น้ำมันเขาเรียกอะไรนะ น้ำมันมะกอกนะคะ ทุกท่านที่บ้านเจ๊จะใช้น้ำมันมะกอกเพื่อสุขภาพนะคะ น้ำมันมะกอกปลอดสารนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาชิมค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งแล้วเราชิม นี่เจ๊ได้กลิ่นแบบเห็ดขึ้นมาเลยนะคะ ทุกท่าน โอ้โห ดูสีสันค่ะ เจ๊คิดว่าเจ๊ปรุงได้ที่แล้วนะคะ <laughs> เพราะส่วนมากเจ๊จะไม่ค่อยได้แบบปรุงหลายรอบนะคะ โอ้โห อร่อยค่ะทุกท่าน อ้าว ตอนนี้เดือดมากแล้วนะคะ เจ๊ก็จะชอบใช้หัวหอมเข้าไปคั่วด้วยค่ะ ไม่ชอบกินหัวหอมดิบ ก็จะให้เขาเดือดไปนะคะ นี่น่าจะพอได้ที่แล้วนะคะ ลาบแบบร้อนๆไปเลยค่ะ เราเริ่มต้นด้วยผงนัว <laughs> ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าเจ๊ใส่ประมาณนี้เนาะก่อน แต่ว่าเจ๊ชอบมาใส่ข้าวคั่วตอนสุดท้ายอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความกรุบของข้าวคั่วนะคะ โอ้ พริกนี้เผ็ดมากค่ะทุกท่าน เราจะใส่แบบนิดนึงทำเอง อันนี้คือมะนาวค่ะ บีบไป โอ้โห มีความหอมข้าวคั่วแรงมากค่ะทุกท่าน จะใส่มะนาวครึ่งลูกเลยนะคะ โอ้โห จี๊ดค่ะ จี๊ด ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาไปประมาณครึ่งทัพพีค่ะ น้ำปลา ครึ่งทัพพี เสร็จแล้วเจ๊ก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสำเร็จรูปนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ ใส่ครึ่งทัพพีนี่เลย <laughs> กะเอานะคะ เป็นน้ำต้ม น้ำปลาร้าต้ม เอาไว้เติมอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นสูตรเฉพาะตัวนะคะ ทุกท่านเนาะ ก็จะทำดูน้ำคลุกคลิก น้ำคลุกคลิก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมผักไปด้วยเนาะ เดี๋ยวจะขอชิมนิดนึงค่ะ ชิมเพื่อความชัวร์นะคะ จริงไม่ชิมก็อร่อยแล้วนะคะ โอ้โห เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึงทุกท่าน <laughs> ไม่น่าใส่ครึ่งลูกเลยทุกท่านจ๋า ขอเติมน้ำปลาร้าไป อีกก็เป็น1ทัพพีพอดีทุกท่าน โอ้โห แซ่บหลาย กลิ่นข้าวคั่วนี่สุดยอดค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ นี่ โอ้ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลย <laughs> ต้นหอมผักชี ใส่ไปก่อน ถ้าไหนไม่ทันก็เดี๋ยวเขี่ยออก <laughs> นี่ค่ะ หอมมากค่ะทุกท่าน ลาบนะคะ ลาบเห็ดดำนั่นเองนะคะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเราก็จะชิมอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราได้เติมน้ำปลาร้าไปแล้ว อีกรอบนะคะ ต้องทำแล้วชิมแบบนัวๆ โอ้ย รอบนี้สุดๆเลยค่ะ ทีนี้เจ๊ก็ใส่ข้าวคั่วอีกรอบหนึ่ง นี่เลยค่ะ แซ่บ แซ่บหลายด้วยค่ะ ขอบอกสูตรนี้นะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด แต่ว่าเจ๊ใส่เท่านี้นะคะ เพราะว่าพริกผงเราตำเองเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟแล้วก็นั่งชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่ะ มาแล้ว เมนูเห็ดทุกท่าน นี่ ลาบ <laughs> ลาบเห็ดดำพี่น้อง นี่ ที่ว่างมันบ่ได้เนาะ นี่ทอดหมูนะจ๊ะ กินกับข้าวสวยแล้วก็ผัดผัก เอามาชิมนิดหนึ่ง <laughs> ผัดผักของพ่อบ้าน พ่อบ้านไม่รู้ไปไหนนะคะ ตอนนี้เนาะ โอ้ย ไม่รอแล้วค่ะ ทุกท่านหิวมากเลย มาชิมกันค่ะ โอ้ย <laughs> ลาบเห็ดฝีมือเจ๊พาเพลินเองนะจ๊ะ ฝีมือเจ๊เอง ลาบเห็ดทุกท่านจ้า ลาบเห็ด อร่อย ทำออกรสเปรี้ยวนิดนึง ใส่ปลาร้าต้มไป โอ้โห แซ่บเวอร์ <laughs> เนี่ย เสียดายไม่มีข้าวเหนียว ขออนุญาตวางข้าวไว้ข้างล่างพี่น้องค่ะ เจ๊นี่ล้างเห็ดสะอาดมากนะคะทุกท่าน ล้างแบบไม่มีดินอยู่ในนี้เลย ล้างนอกล้างในนะคะ <laughs> ได้ยินเสียงนางมาแล้วค่ะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวต้องไปเตรียมข้าวให้นางแป๊บหนึ่งค่ะ นั่งอยู่ข้างๆค่ะ ไม่ยอมออกกล้องเวลา ทานข้าวเนาะแต่ว่าผัดเห็ดดำนี่แหละค่ะอร่อยไหมอ่ะ กินได้พอกินได้ไหม <laughs> ถามฝรั่ง เดี๋ยว go at ได้ปะ
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
จะถามว่า กินได้ไหม <laughs> เจ๊ไม่คุยกับฝรั่งว่าทานนะคะทุกท่านกินแบบพื้นบ้านพื้นเมืองเราเลยเนาะ ทำไมแบบ สวามเห็ดเห็ดดำคันดูเซยะเห็ดดำ
เห็ดดำ
ใช่เห็ดดำเดทรัดคันตะเรลดอ
อืมอร่อย
เจ๊กำลัง คิดว่าอยากจะให้เขาชิมอันนี้เนาะแต่เจ๊คิดว่าเขาไม่ชอบหรอกแต่ว่าอยากจะให้เขาชิมเพราะว่า ลาบน้ำตกนางชิมนะคะแต่ว่า ไม่ชิมเลยแหละนางกินเลยแต่ว่า ลาบเห็ดดำเนี่ยนางไม่ค่อยได้ชิมเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้นางลอง <laughs> นางจะชอบหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มุดนิดหนึ่ง อร่อยนะ สำหรับเจ๊เจ๊ว่าอร่อยเจ๊ชอบอยู่แล้วค่ะเห็ดดำ เอามาลาบเอามาตำน้ำพริกเอามา ทำซุปอะค่ะอู้อร่อยอย่างเงี้ยเอามาทำซุป ซุปเห็ดด้วยซุปเห็ดหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นก็อร่อยนะคะทุกท่าน ตานางแบบ มองแต่เห็นว่านางอยากชิมชิมไหม ชิมไหม
เผ็ดเหรอ
เผ็ดนิดหน่อย จริงๆเผ็ดนิดหน่อย <laughs> อย่าขำสิฝรั่งจะทำซีนเจ๊พังหมด
Tror inte på.
ชิมก่อน ชิมค่ะชิมค่ะ ชิมไม่เป็นไร อันนี้เป็นผัดนะคะ ผัดที่เจ้ให้ ทำให้พ่อบ้าน จริงๆแล้วน้ำตาลไม่ต้องใส่เลยค่ะ ผัดเพราะว่าที่บ้านเจ๊จะซื้อเฉพาะผักที่ ปลอดสารนะคะแล้วผักนั้นนะมันจะหวานมากเลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ น้ำตาลเลย เมื่อกี้เจ๊ดีนะเจ๊หยอกไปแค่แบบหนึ่งช้อนชาเนาะไม่งั้นนี่โอ้โหหวานเลย ไม่ไหวไม่ไหวเราจะพยายามไม่ทานหวานเท่าไหร่อร่อยไหมคะ เสียงเนี่ยอร่อยไหม
อืม อร่อย
<laughs> กระดูกหมูทอดค่ะนางชอบนางชอบค่ะแต่ว่าเจ๊ไม่ชอบให้นาง กินแล้ว ทิ้งไงกระดูกอ่อนนะคะเพราะว่ากระดูกอ่อนมันแพง <laughs> อุ้ยชิมเนี่ยทุกท่านมาทานข้าวด้วยกัน ลาบ ชิมนางมองอย่างเดียวอ่ะนางยังไม่ชิมนางยังไม่กล้า เดี๋ยวนางก็ลองชิมทุกท่านแต่ว่านางไม่ขอออกกล้องเนาะยามกินเนาะก็ต้องขอประทานอภัยโทษด้วยนะคะ <laughs> บางครั้งนางอยากออกนางก็ออกเองนะคะทุกท่าน นางไม่อยากออกเองเราไม่ต้องชวนนางก็ออก อันนี้ก็เก็บเห็ดดำ มาทำเมนูอร่อยๆหลังเลิกงานค่ะทุกท่านเพราะว่าเราก็เลิกงานพร้อมกันเนาะ โอ้โห ไม่ไหวเลย <laughs> ทำข้าวหกทุกท่านขอประทานอภัยโทษค่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ ข้าวหกนิดหน่อย ไม่ชิมเหรอซีดนิดเดียวเองนะ ซีดนิดหน่อย โอ้ ท่านกินเร็วมากสงสัยมีรอบสองท่าน เจ๊ชอบแบบว่าลาบใส่แบบเป็นน้ำเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าชอบเอามาราดข้าวท่านถ้ามีข้าวเหนียวก็จะจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำกับข้าวเหนียวเนาะ น้ำเขานี่แหละ สดน้ำ อร่อยค่ะทุกท่าน ต้องคัน เอาไม่ชิมหมดนะ ถ้าไม่ชิมนี่หมดจริงๆนะ ไม่ชิมจริงเหรอ <laughs> อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะบอกให้เขาทำที่ตั้งแบบเนี้ยให้เจ๊ใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้เจ๊เทิร์นแบบสูงมากเขาก็เลยมานั่งขำว่าเออเจ๊นี่ลงทุนอลังการมาก <laughs> ผักค่ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะผักกาดธรรมดาเนาะ ธรรมดามาก บ้านๆกินแบบบ้านๆค่ะ ช่วงหน้าหนาว เราก็จะเลือก ผักมากไม่ได้นะคะทุกท่านเนาะ ผักช่วงนี้แพงมากเลยค่ะทุกท่านเดี๋ยวจะลอง ปลูกผักหน้าหนาวดูนะไม่รู้จะปลูกได้หรือเปล่าแต่ว่าจะลองดูเมื่อไหร่จะได้ลองไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้จะทำงานเยอะด้วย ทำงาน 100% นะคะแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็อยากปลูกนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะทุกท่าน <laughs> ขออีกแล้ว ขอฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยค่ะ เห็ด ไม่ชิมจริงเหรอ ชิมนิดหน่อยก็ได้มั้ย
อ๋อนิดหน่อย
ได้ไหม ชิมนิดหน่อย <laughs> เขาบอกชิมนิดหน่อย จะพูดถึงวัคซีนเนาะ เจ๊ฉีดวัคซีน3 เข็มแล้วนะคะแต่ว่า สามีเจ๊ฉีด2 เข็มนะคะ เพราะว่า เจ๊ทำงานเกี่ยวกับ ผู้ช่วยพยาบาลก็จะได้ฉีด เร็วนิดหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ว่าเราตัดสินใจด้วยค่ะตัดสินใจ เร็วก็ได้ฉีดเร็วด้วยเนาะแต่ถ้าเรารอก็รอ โอเคไหม <laughs> เขาทำอย่างเงี้ยโอเคนะ Lite surt och så.
Mm.
Det är som surkött som vi gjorde.
Ja, jag saknar köttet.
นี่ไงเชิด <laughs> บอกว่าทำไมไม่มีเนื้อทำไมไม่ทำลาบหมูเดี๋ยวเจ๊ทำลาบหมูให้เขาทาน อร่อย
Mm.
ชอบ อร่อยนะเผ็ดนิดหน่อยเนาะ มีงานเข้ามา อร่อย ทุกท่านเจ๊ลืมบอกเข้าไปว่ามีปลาร้าอยู่ในนี้ด้วยนางก็บอกอร่อยนะ <laughs> ลืมบอกว่ามีปลาร้าด้วยนะ เราก็จะไม่บอกเขาเลยค่ะ ถ้ารู้จะทำยังไงเนาะ แต่นางก็อร่อยนะทุกท่าน จริงๆสามีเจ้เขาทานอันเนี้ย อะไรนะปลาร้านะคะ แต่ว่านางไม่กินอะไรนะตำปูปลาร้านางไม่กินนางกินแต่ปลาร้าอย่างเดียวนะคะ จะหมดแล้วทุกท่านไม่น่าทำครึ่งเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้แหละพอดีคนเดียวแล้วค่ะหรือว่า เราเป็นคนกินเยอะหรือเปล่าถึงว่านิดเดียว ก็ขอบคุณเห็ดเหรอคะ ไม่ได้เผ็ดนะคะแต่ว่ามันเวลาเรากินอาหารก็เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เผ็ดค่ะ <laughs> ไม่เผ็ดแล้วก็หันมองเขา เอาผักหน่อยไหม เอา เป็นผักหน่อยโอเคนะ ใช่ กินผักนิดหนึ่ง เนี่ย นี่เลย อร่อยชอบ
Mm.
สามีเจ๊เขาดีหน่อยเขารับ การกินของเจ๊ได้เนาะเจ๊กินปลาร้า แล้ว แต่ถ้าทอดปลาร้านางก็ไม่ไหวเนาะแต่ว่าเราก็ไปทอดข้างนอกอะค่ะ ครัวนอกบ้านของเรา เราก็คิดถึงเขาแหละเพราะว่า เขาก็รับไม่ได้หรอกมันก็กินแรงจริงเนาะทุกท่านเราก็ออกไปทำข้างนอกเนาะเราก็บอกเขาก่อน ว่าเราจะทำอาหารเกี่ยวกับปลาร้าอะไรเงี้ยค่ะ นางก็รับได้นะคะ เวลาเราต้มขนมจีนกลิ่นก็แรงนะคะทุกท่านแต่นางก็รับได้เนาะ อือหือ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ
Tim. Vad vill du ha dricka? Vill du ha julmust?
Ja tack. Det ett glas också. นางยังอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยค่ะ ชุดหมี ทำงานกันอยู่สองคน เจ๊ไม่มีลูกนะคะทุกท่าน เจ๊กับฝรั่งไม่มีลูกนะคะโสดทั้งคู่ค่ะ โสดทั้งคู่ค่ะ สามีก็ขี่มอไซค์เจ๊ก็เล่น YouTube นะคะ <laughs> แจมกันไปค่ะทุกท่านชิวๆ เจ๊โชคดีหน่อยคือเขาไม่ได้ห้ามให้ทำอะไรหรอกค่ะแต่ว่า เราก็ปริมาณของตัวเราเองเนาะ หุยหมดแล้วค่ะทุกท่านทำไง <laughs> หมด แมวค่ะทุกท่าน เนี่ย เจ๊ก็ <laughs> กินข้าวไปด้วยก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วยเนาะ ดูคลิปเพื่อนๆไป เป็นกำลังใจให้กันค่ะ นะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องจากไปก่อนนะคะเพราะว่า ลาบหมดแล้วค่ะเหลือแต่น้ำนะคะอุ้ยเสิร์ฟน้ำด้วยขอบคุณค่ะ
Varsågod.
อันนี้เป็นน้ำ สำหรับ กินตอนช่วงคริสต์มาสนะคะ คล้ายๆน้ำโค้กอะแต่ว่าแรงกว่าน้ำโค้กนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมา นี่นะคะ มีผลไม้ตบท้ายนะคะแต่ว่าไป กินกันตอน นอกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกท่านเนาะก็มาทำลาบแล้วทำเมนูเห็ดให้แล้วนะคะก็ ขอฝากไว้ หวังว่าทุกท่าน จะชอบนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับที่รัก นางโฟกัสกับการ รับประทาน บ๊ายบายครับ
Bye bye.
<laughs>